มื้อนี้คิดอยากกินอาหารใต้ค่ะพี่น้อง ก็เลยไปหามาว่าเมนูใดที่เฮ็ดง่ายที่สุด เพราะว่าหมวยบ่เคยเฮ็ดอาหารใต้เลยเด้อค่ะ พอดีเลื่อนฟีดไปเห็นเมนูหนึ่งค่ะพี่น้อง เฮ็ดง่ายๆขั้นตอนบ่ยุ่งยาก วัตถุดิบเพิ่นก็บ่หลายอย่างเนาะค่ะ เมนูที่ว่าก็คือแกงกะทิไข่เป็ดค่ะพี่น้อง มาเริ่มเฮ็ดกันเลยค่ะ อันดับแรกก็หั่นพริกชี้ฟ้าเนาะค่ะ แล้วก็ใบบักกูดเตรียมไว้ค่ะ จากนั้นก็ตั้งกระทะค่ะ ใส่กะทิลงไป พอกะทิเดือดก็ใส่เครื่องแกงใต้ค่ะพี่น้อง มื้อนี้หมวยใส่เป็นเครื่องแกงกะทิเนาะจ้ะ ตามด้วยกะปิลงไปจักหน่อยหนึ่งค่ะ คนๆๆให้เครื่องแกงกับกะทิเข้ากันค่ะพี่น้อง จากนั้นก็เติมหางกะทิเนาะค่ะหางกะทิก็ใส่คือหมวยก็ได้เด้อค่ะ
ไผบ่มี
น้ำเปล่าล้างกล่องเลยค่ะ จากนั้นก็ปรุงรสชาติค่ะพี่น้อง
ค่ะ
ใส่ผงปรุงรส น้ำตาล น้ำปลา แล้วก็ผงนัวค่ะพี่น้อง แล้วก็เติมไข่เป็ดของเราลงไปเนาะค่ะ จังหวะที่เติมไข่ลดไฟลงจักหน่อยเด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่าย้านไข่เพิ่นแตกเนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็ปิดฝาไว้ประมาณ สามถึงสี่ นาทีค่ะพี่น้อง มาเปิดเบิ่งค่ะ ความสุกของไข่ก็แล้วแต่มักเด้อค่ะ บางคนก็มักสุกแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ บางคนก็มักเป็นยางบักตูมเนาะค่ะ แต่ว่าของหมวยก็จะมักเป็นยางบักตูมจักหน่อยหนึ่งค่ะพี่น้องแดงมันๆเยิ้มๆเนาะจ้ะ
ไข่แดง
จังหวะที่เปิดก็เอาตะหลิวแยกไข่แหน่เด้อค่ะพี่น้อง ชิมเบิ่งได้รสชาติตามต้องการแล้วก็เติมพริกใบมะกรูดเนาะจ้ะ เสร็จเรียบร้อยพร้อมรับประทานจ้า น่ากินมาก
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องพากินพาแซ่บ MT Channel มาค่ะพี่น้องมื้อนี้ได้เมนู แกงกะทิไข่เป็ดเนาะค่ะพี่น้องกินกับยอดฟักแม้วผัดน้ำมันหอยเนาะจ้ะมาค่ะพี่น้องแซ่บๆนำกันอืมเฮ็ดเทื่อแรกเลย แกงกะทิไข่เป็ด โอ้โอ้โอ้กินกับข้าวสวยร้อนๆค่ะพี่น้องอร่อยมาก ไข่เป็ดมันๆ ไข่มันๆค่ะพี่น้อง แต่ว่าผู้ใดบ่กินไข่เป็ดใส่ไข่ไก่ก็ได้เด้อค่ะ เป็นแกงกะทิไข่ไก่นะจ๊ะแซ่บพริกแกงใต้รสชาติจัดจ้านนะคะพี่น้อง อร่อยอืมไข่แบบว่า สุกกำลังดีเด้อค่ะพี่น้อง มีความเป็นยางบักตูมน้อยหนึ่ง อืม แซ่บ กินไปกินมาก็แบบ คือจั่งเรากินแกงคั่วนะจ๊ะ คือแกงคั่วหอยขมนี่รสชาติเพิ่น คันใส่ใบชะพลูนี่แม่นโลดค่ะ รสชาติคล้ายๆกันเลยค่ะพี่น้อง อืม อร่อยมาก ฟักแม้วน้ำมันหอย ฟักแม้ว ยอดอ่อนๆเลยค่ะ อืม ฝูงบินต่ำ พี่น้องไข่ อืม เค็มๆหวานๆมันๆ หอมเครื่องแกงด้วยค่ะพี่น้อง อันนี้เมื่อใส่เป็นพริกแกงกะทิด้วยค่ะ แซ่บมาก เดี๋ยวให้ดูตัวนี้ อืม นี่ค่ะพี่น้อง โหไข่แดงใหญ่แห้ง เจาะให้ดู โอ้โห ฉ่ำๆเลย โอ้โห ตาแสบแห้ง ขอราดน้ำ อื้อหือ สุดยอด อร่อย อืม อืม ไผบ่เคยกินลองเบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง แกงกะทิไข่เป็ด อร่อยมาก เฮ็ดง่ายพร้อม อืม หอมพริกแกง รสชาติจัดจ้านค่ะพี่น้อง อร่อย แซ่บ ผัดผักก็แซ่บ แกงกะทิไข่ก็แซ่บ หืม มัน ไข่แดงนี่ เฮาสิเอาแบบ สุกน้อยสุกหลายก็ตามเฮาเลยเด้อค่ะพี่น้องแซ่บแต่หมวยมักแบบนี้ กำลังเป็นแบบ ยางมะตูม อืม อันนี้ ฟักแม้ว เด็ดเอาแต่ยอดอ่อนๆค่ะพี่น้อง ข้าวเบิดเลยพี่น้อง <coughs> เดี๋ยวจะไปเพิ่มอยู่จักหน่อยหนึ่ง มากินกับน้ำผัดผักนะหมวยมัก น้ำผัดผัก อร่อยคลุกข้าวสวยร้อนๆ แซ่บค่ะพี่น้อง แกงไข่เป็ดแกงกะทิไข่เป็ด ครั้งแรก ไข่เป็ดก็มีแต่หน่วยใหญ่ๆค่ะพี่น้อง กินสองหน่วยก็ อิ่มนะจ๊ะ อร่อยมาก พริกแกงกะเลิศ เอาละค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะจ๊ะแกงกะทิไข่เป็ดเฮ็ดเทื่อแรกค่ะพี่น้องเป็นเมนูอาหารใต้เมนูแรกที่หมวยเฮ็ด แซ่บคักค่ะหอมพริกแกงแล้วก็แกงเพิ่นก็จะมีรสชาติเข้มๆหวานๆมันๆอร่อยมากกินกับข้าวสวยร้อนๆไข่แดงก็เยิ้มๆเนาะค่ะพี่น้อง อร่อยลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะเฮ็ดง่ายๆคือเก่านะคะพี่น้องถามว่ากินสดลวดหรือว่ากินหมู่ม่ามกินบ่สุภาพจังใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้าแล้วก็ถ้าไผมักคลิปนี้มักเมนูนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หมวยนำแน่เด้อจ้าสำหรับมื้อนี้ไปแล้วเด้อค่ะสวัสดีค่ะ